ความลับในใจของเขาที่มีต่อคุณ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักแบบ random เป็นการสุ่มนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับหัวข้อความลับในใจของเขาที่มีต่อคุณอ่ะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ว่าความลับมันมีอะไรบ้างเราต้องมาดูพลังงานหลักของคุณกับเขากันก่อนนะคะ พลังงานหลักที่ขึ้นมานะคะ ที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคลิปนี้ใช่ของคุณไหมนะคะไพ่ที่ขึ้นมานะคะ โดดเด่นมากๆคลิปนี้นะชาวธาตุน้ำเนาะกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วรองลงมาก็คือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ โดดเด่นดินกับน้ำนะคะ แล้วก็แถมชาวธาตุไฟให้สักหน่อยนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แต่ว่าโดดเด่นมากๆคือดินกับน้ำนะคะ พลังงานหลักของความสัมพันธ์เนี้ยไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาไม่ใช่ใบแรกสิเป็นใต้สำรับนะคะ Ace of Cups นะคะ นั่นมันหมายถึงพวกคุณรักกันแหละนะคะ มีใจให้กันเป็นมิตรภาพที่ดีๆต่อกันนะคะ ในบางเคสคือมีลูกด้วยกันนะ มีลูก มีสัญญาใจ มีสัญญารัก มีพยานรักนะคะนะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะเป็นความผูกพัน เป็นความเป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้กันอย่างแน่นอนนะคะในบางเคสก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูล มีการเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะ support สนับสนุนกันด้วยนะคะสำหรับหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ดูทรงดีลกันเป็นตัวเลือกหรือเปล่านะคะดีลกันเป็น choice เป็นตัวเลือกหรือเปล่า แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งนะคะ เวลาพวกคุณห่างกันทีไรอ่ะคิดมากทุกที เวลาที่มีระยะห่างต่อกันนะคะ เวลาที่มันมีความเหินห่างกัน หรือว่าถ้าคนใดคนหนึ่งนะคะ ปล่อยให้อีกคนหนึ่งเหงาเมื่อไหร่คิดมากละ โอ้คิดได้ร้อยแปดพันประการเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพอมันห่าง พอมันมีระยะ พอมันทิ้งทิ้งช่วงห่างปุ๊บเนี่ย จะเริ่มหน่อยละอ่านะคะ จะเริ่มหน่อยละนะแล้วก็เป็นไปได้ว่าอีกนัยยะหนึ่งนะคะ คือดีลกันเป็น choice option ตัวเลือกทางเลือกนะคะ แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเป็นรักทางไกลเนาะระยะห่างอาจจะมาจากว่าพวกคุณอยู่ไกลกันคบคุยกันปะกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์ก็เลยมีความนอยได้ง่าย ก็เลยมีความคิดมากได้ง่ายนะคะ รวมไปถึงการที่มีความเหงาเหงานะคะ ความคิดถึงความเหงาก็เกิดขึ้นได้กรณีรักทางไกลนะคะ แต่ว่าจากไพ่ดูทรงน่าจะยังมีข้อความการสื่อสารกันอยู่นะคะ คุณกับเขาไพ่ที่ขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องของโปรเจกต์นะคะ ที่นำพาให้พวกคุณนั้นยังต้องติดต่อสื่อสารประสานงานกันนะคะ หรือจะเป็นด้วยเรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ความคิดมากก็ได้ ความคิดมากความน้อยนะคะ หรือความคิดถึงนะคะ เป็นตัวนำพาให้ยังพูดคุยส่งข่าวอะไรถึงกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ แต่ความสัมพันธ์นี้ก็น่าจะมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะคะ เป็นคนคุย เป็นคนที่ทำอะไรร่วมกัน เป็นคนที่ปรึกษาหารือกัน หรือว่าเป็นคนในกลุ่มสังคมร่วมกันอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แล้วไพ่มันก็ขึ้นมาบอกว่ามันดู มันดูจะดีนะ ความสัมพันธ์นี้เป็นคนคุยที่ดูจะดี เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะ perfect แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์แบบขนาดนั้นนะ มันก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันยังมีความรู้สึกเหมือนมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอยู่นะคะ มันก็เลยกลายเป็นทำให้ ความรักครั้งนี้นะคะความสัมพันธ์นี้เนี่ยยังไม่ได้ถูกเติมเต็มอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างเก่งก็เนี่ยทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันปรึกษากันนะคะหรือว่าอย่างเก่งก็แค่แบบ แบบเออเป็นคนในกลุ่มสังคมอะไรร่วมกันไปอะไรเงี้ยนะคะ เนาะก็มามาคุยมาอะไรกันแล้วก็ มีทรงนะคะมีทรงในบางคู่บางกรณีอยากถอดใจด้วยซ้ำไปนะคะในบางเคสอยากถอดใจเพราะว่าอะไรเนี่ยรักทางไกลเหนื่อยเนาะอยากถอดใจนะคะหรือความสัมพันธ์รักสองรักเราสองสามคนอยากถอดใจนะคะความสัมพันธ์ที่คบคุยกันแล้วเหมือนปล่อยให้อีกคนนึงเหงาอ่ามีก็เหมือนไม่มีอ่านะคะคนคุยคนนี้มีก็เหมือนไม่มีเหงาเหงา อะไรอย่างเงี้ยนะคะได้แต่ปล่อยให้อีกคนนึงคิดถึงอย่างเงี้ยก็ได้ไงก็ทำให้เกิดพลังงานในเชิงอยากถอดใจได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะแต่ดูทรงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะเออไม่ว่าจะเป็นการเป็นคนคุยการเป็นที่ปรึกษาการทำอะไรร่วมกันการเป็นสังคมร่วมกันน่ะ มันก็เป็นพลังงานดีๆที่พวกคุณมีให้กันทีเดียว นะคะหรือไม่งั้นอย่างที่บอกคือมีลูกด้วยกันแล้วนะคะอันนี้คือพลังงานหลักของคุณกับเขานะคะลองเช็คดูซิก่อนที่จะไปดูกันนะว่าความลับในใจของเขาคืออะไรนะคะเช็คดูซิว่าตรงไม่ตรงยังไงนะคะถ้าตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไปต่อได้เลยแต่ถ้าเกิดว่ามันครึ่งครึ่งกลางๆมันเหมือนจะ ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่ค่อยแม่นอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะจะดูต่อหรือไม่ดูอันนี้คือแล้วแต่เลยนะคะก่อนที่จะไปดูความลับในใจของเขาขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ วันที่หกสิงหาสองพันยี่สิบห้าจะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ คนโสดใช้จุดเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะพุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัวไม่มีอย่างแน่นอนนะคะสายขาวแบบนี้อิงกับบุญกรรมของเรานะเวลาเห็นผลนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะผลลัพธ์จึงขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะแล้วก็คุณกับคู่กรณีถ้าบุญสัมพันธ์ยังดีกรรมสัมพันธ์ยังดีรับรองก็จะยังเห็นผลไม่มากก็น้อยเคสที่เห็นผลเปรี้ยงปร้างชัดเจนเนี่ยนะคะขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ดูคลิปนี้ไม่ไม่มั่นใจอะว่าเฮ้ยบุญทำกรรมแต่งตัวเราเนี่ยมันจะทำให้จุดเทียนแล้วมันดีขึ้นหรือว่าไม่ได้ผลหรืออะไรไหมอะไรเงี้ยให้ให้รู้ไว้เลยนะว่าเทียนสายขาวพุทธคุณแบบนี้ได้ผลไม่มากก็น้อยใช้คำนี้นะคะได้ผลไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนเพราะว่าไม่มีใครหรอกทำบาปมาตลอดชีวิตอ่ะมันต้องมีแง่มุมที่ดีที่งามบ้างไหมชีวิตคนเราเพราะฉะนั้นแล้วนะคะการเห็นผลจึงเห็นผลแต่จะมากจะน้อยนะคะขึ้นอยู่กับเคสขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะบูชาแค่สองสองสองเท่านั้นไงมันไม่ได้แพงอะไรนะคะก็สามารถที่จะจุดเสริมจุดหนุนไปได้เลยนะคะก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์แล้วกันเนาะนะคะบ้านแดงแอปแดงกดดูใต้คลิปนะคะรายละเอียดอยู่ตรงนั้นถ้าเป็นบ้านดำต่อต่อก็หลังบ้านหลังไมค์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะโอเคนะคะทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อเรามาดูซิว่าความลับในใจของเขาเนี่ยคืออะไรบ้างความลับในใจของเขาที่มีต่อคุณอันแรกก่อนอันแรกก่อนนะ เขาบอกว่าเขาซ่อนตัวตนของคุณ เอ้ยของเขากับคุณ นะคะ คือเขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเองกับคุณน่ะ อืมเขาซ่อนตัวตนที่แท้จริงเอาไว้ข้างใน อ่ะเรามาดูกันซิว่าทำไม เรามาดูเหตุผลกันนะคะ ความลับในใจของเขา เขาซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเขา เพราะอะไรล่ะทำไมเขาถึงไม่เป็นตัวของตัวเองทำไมเขาต้องซ่อนตัวตนที่แท้จริงด้วยล่ะ อุ๊ยเขาไม่ชอบให้ใครยุ่ง คือเป็นคนมีไม่ชอบให้ใครล้ำเส้นไหมนะคะ Seven of Wands นะคะ เขาไม่ชอบให้คนล้ำเส้นเขาหรือเปล่า หรือเขาเป็นคนไม่ชอบพูดเยอะ เป็นคนขี้เกียจพูด ไม่ชอบพูดเยอะ ไม่ค่อยชอบคุยกับใครพร่ำเพรื่อ The Fool รักอิสระค่ะนะคะ มีไพ่ชาวกุมภ์ขึ้นมานะคะ The Star นะคะ มีชาวกุมภ์เขารักอิสระมาก Three of Cups นะคะ อ่าคำถามคำถามของ ความลับแรก ทำไมเขาถึงต้องซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเขากับคุณ เอาว่าเขาเป็นคนรักอิสระมากๆ ไม่อยากให้ใครมาล้ำเส้นเขาแล้วคือเขาชอบเรื่องราวที่สบายใจค่ะ เป็นคนชอบความสบายใจ เป็นคนชอบ เอ่อความสุขกายสบายใจ ไม่ชอบเรื่องเครียดๆ เป็นคนที่แบบถ้าฉันอยากจะคุยฉันก็คุย ถ้าไม่อยากคุยฉันก็จะไม่คุย เพราะฉะนั้นไม่น่าจะชอบให้ใครมาล้ำเส้นแน่ๆนะคะ แล้วในบางเคสเขานั้นเป็นดารา เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะมานั่งผูกมัดอะไรกับใครได้ ก็เลยต้อง ขอสงวนสิทธิ์พื้นที่ความเป็นตัวของตัวเองเอาไว้ก่อน เขาต้องสร้างภาพพจน์ให้ดีใช่ไหมการเป็นดาราคนมีชื่อเสียงโตต้องแสดงออกให้มันดูดี ต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีกับหมู่คนชาวคณะ นะคะ จะมานั่งเป็นตัวตนที่แท้จริงโอ้มันไม่ได้หรอก นะคะ เขาก็ต้องสงวนไว้สำหรับ เขาเรียกว่าพื้นที่ที่เขาจะได้ดูดีมีเสน่ห์พื้นที่ที่เขาจะเอ่อใช้ในเชิงมีสังคมของเขาที่ที่เขาจะสร้างตัวตนของเขาอะไรเงี้ย นะคะ อีกในยะหนึ่งเขาไม่สามารถเป็นตัวตนที่แท้จริงกับคุณได้เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็น third party นะคะ มันเป็นรักเราสองสามคนที่เขาจำเป็นนะคะ ต้องให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นแบบหลวมๆ สบายๆ ผูกมัดไม่ได้อ่าล้ำเส้นไม่ได้ นะคะเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เขานั้นไม่สามารถเป็นตัวตัวตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง หรือต้องซ่อนตัวตนที่แท้จริงเอาไว้ นะคะในในบางเคสก็นั่นแหละแคร์ภาพลักษณ์ทางสังคม นะคะ ในบางเคสคือคุณกับเขาเป็นได้แค่เพื่อนกัน friend zone เขาก็เลยเออแสดงออกได้เท่านี้อะไรอย่างงี้ก็ได้ไงเนาะ อ่ะความลับข้อที่สองนะคะเมื่อกี้ผ่านไปข้อแรกความลับข้อที่สองมีทั้งหมดหกข้อด้วยกันจริงๆห้าข้อแหละแล้วก็ไพ่ใต้สำรับอันนึงนะคะ ความลับข้อที่สองของเขาค่ะ เขาบอกว่าการได้อยู่ใกล้ๆคุณมันทำให้เขาหลงหรือว่าแบบเคลิ้มนะคุณมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาตกหลุมเสน่ห์ได้นะ อันนี้ไม่ต้องขยายก็ได้มั้งนะเอาว่าคุณคุณคุณเป็นคนมีเสน่ห์แหละอืมนะคะการที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณ การได้ใกล้ชิดกับคุณทำให้เขาเคลิ้มเหมือนลุ่มหลงไปเออนะคะ คุณมีเสน่ห์นะนะคะ อ่ะความลับในใจข้อที่สามของเขานะคะ ที่มีต่อคุณคือ เขาบอกว่าเราจะได้กลับมาหากันอีกครั้ง อาจจะเป็นในเคสที่แบบถอดใจเดินจากกันไปแล้ว นะคะ หรือเป็นเคสรักทางไกลนะคะ เขาบอกว่าเราจะได้เจอกันอีก หรือว่าเราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีก ทำไมเขาพูดแบบนี้ทำไมเขาถึงบอกว่าเราจะได้กลับมาหากันนะ เราจะได้เจอกัน หรือว่าเราจะได้ เอ่อ ปฏิสัมพันธ์กันอีก ทำไมเขาพูดแบบนี้ล่ะ Wheel of Fortune เพราะชะตาชีวิตยังไม่ขาดจากกันเหรอ เขาเชื่อเรื่องโชคชะตา เขาไปดูดวงมา เขาเป็นโหร เขาเป็นหมอดู หรือว่า เขามีเซนส์ นะคะ หรือเขาตัดสินใจแล้วแหละว่าความสัมพันธ์นี้ยังไงก็ป้วนเปี้ยน นะคะ เขาตัดสินใจแล้วแหละว่ายังไงก็จะเก็บคุณไว้ อ่ะ หรือนะคะ ไม่ใช่เขา แต่เป็นจักรวาล อ่า จักรวาลแรงดึงดูด ทำให้เขารู้สึกได้เลยว่า ยังไงยังไงเราก็ไม่ได้ขาดจากกันนะคะ ก็เป็นไปได้ Wheel of Fortune ชาววันพฤหัสธนูมีนนะคะ The Fool มาอีกแล้วค่ะ เขารักเขารัก อิสระจริงๆนะคะ ชาวกุม ทำไมเขาพูดแบบนี้ล่ะว่าเราจะได้กลับมาหากัน เราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง หรือว่าอะไรเงี้ย King of Swords นะคะ ใต้สำรับ The Star ว้าว โดดเด่นชาวกุมมากๆนะ The Star เอ่อชาวชาวกุมใช่ ทำไมเขาถึงบอกว่าเราจะได้อยู่ด้วยกัน เราจะได้ปฏิสัมพันธ์กันอีก ออมมองว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมคะว่า เขา ถ้าเขาเยียวยาตัวเองเสร็จเอางี้ก่อนนะ สมมุตินะคะว่าถ้าเดิมทีพวกคุณน่ะ มีความสัมพันธ์อะไรกันบางอย่างที่ทำให้ ที่ทำให้เทกันไป ที่ทำให้ถอดใจเดินจากกันไป ออมมองว่าเขากำลังเยียวยาตัวเองอยู่ก็ได้ไง เดี๋ยวถ้าฉันเยียวยาตัวเองเสร็จ ถ้าฉันสบายใจแล้ว อ่า ฉันก็จะกลับมานะคะ หรือว่าเขากำลังรอตั้งท่ารอว่ายังไงยังไงคุณก็ต้องกลับมาเพราะอะไร เขาตั้งดาบรอ เขาตั้งกำแพงรอ หรือตั้งท่ารอ เพราะว่า เขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็มา เขาเป็นที่เยียวยาใจให้คุณได้ก็ได้ไงนะคะ เช่น คุณปฏิสัมพันธ์กับคนคนนี้ เพราะ เขาฮิวคุณได้บางอย่างนะคะ เขาเยียวยาคุณได้บางอย่าง เขาเป็นความสบายใจของคุณอะคุณจะมาจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ อ่า คุณต้องการ คือเขาอาจจะเป็น เป็นคนที่จริงจังกับคุณ แล้วคุณอะเป็นฝ่าย แบบ ไม่ไม่คิดอะไรเยอะก็ได้ไง คือไพ่มันสลับข้างกันได้นะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเราแสดงว่าถ้าเขาสบายใจเมื่อไหร่เขาจะมา หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการความสบายใจ เดี๋ยวคุณก็กลับมาหาเขาเองแหละ อย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ มันก็ไปไปมามาอยู่แล้วแม่แบบพัดไปพัดมาเหมือนลมอะลมมันก็พัดซ้ายพัดขวาพัดไปพัดมาเขาอาจจะมองคุณว่าคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็ลอยไปลอยมาก็ลอยกลับมาหาเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะเนาะอืม ขออีกขอขยายหน่อย ในบางเคสอะพวกคุณต้องเจอกันอยู่แล้วเช่น ในที่เรียนในที่ทำงานเป็นคนรักเก่าที่ move on เป็นวงกลมก็ได้เป็น safe zone ให้กันและกันก็ได้ไงเนี่ยมันมีการควบคุมกันอยู่เช่นเขามั่นใจว่าเขาจะ control หรือควบคุมคุณได้ นะคะคุณก็ไปไหนกับเขาไม่ได้หรอก อีกนัยยะหนึ่งคุณนั่นแหละเป็นฝ่ายควบคุมเขา นะคะมันก็เข้าเข้าออกออกควบคุมกันไปนะเป็น friend zone เป็น พื้นที่สบายใจเป็นความมั่นคงอะไรก็แล้วแต่นะคะก็เลยทำให้เขาบอกว่าความลับในใจเขาคือ เขาเชื่อหรือเขาคิดว่าเราต้องได้เจอกันอีกเรายังไงก็เราก็ต้องกลับมาหากันอีกปฏิสัมพันธ์กันอีกแน่ๆอืมนะคะ ความลับในใจข้อที่สี่ค่ะ เขาบอกว่าเขารู้นะว่าเขาล้ำเส้นคุณนะคะเขารู้ตัวดีว่าเขาล้ำเส้นคุณก็ไม่ต้องเปิดเพราะว่า คุณก็รู้กันสองคนน่ะว่าที่ผ่านมาเขาล้ำเส้นอะไรคุณบ้างใช่ไหมอืมนะคะ คือแสดงว่าเขารู้ตัวถ้าเกิดว่าคุณว่าเขารู้สึกผิดบ้างไหมหมอออมเออหรือว่าที่ผ่านมาที่เขาทำกับเราอย่างเงี้ยทำกับหนูอย่างเงี้ยทำกับผมอย่างเงี้ย เขารู้ตัวบ้างไหมเขารู้ค่ะเขารู้เพราะเขาบอกว่าเขารู้ตัวดีว่าเขาล้ำเส้นคุณ นะ ความลับในใจข้อที่ห้าค่ะ เขาบอกว่าเรายังเด็กเนาะเขาอาจจะรู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยวุฒิภาวะยังน้อยเนาะวุฒิภาวะในทางอารมณ์ที่เราจะแบบปฏิสัมพันธ์กันในความสัมพันธ์เนี่ยวุฒิภาวะเราไม่ได้เลยทั้งคู่หรือคุณกับเขาอายุยังน้อยจริงๆ ยังเด็กเกินไปเนาะที่เราจะมารักกันเนี่ยนะคะเราก็แค่คุยคุยกันไปแหละ อืมสมมตินะเราก็แค่คุยคุยกันไปแหละเรายังเด็กเรายังเรายังอายุน้อยอยู่เลยเราจะมาอะไรกันเยอะอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ เนาะเดี๋ยวขอขยายตรงนี้หน่อยนะคะทำไมเขาถึงมองว่าคุณกับเขาอ่ะยังเด็ก ยังอายุน้อยหรือวุฒิภาวะยังน้อยทำไมเขาความทำไมความลับในใจของเขาถึงเป็นข้อนี้ค่ะ Eight of Pentacles นะคะ Three of Swords นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาอีกแล้วนะคะวันพฤหัสธนูมีนเนาะใต้สำรับ The Hierophant ชาวพฤษภ คือสมมุตินะ ถ้าปล่อยให้ผู้ใหญ่เข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็เลยมองว่า ถ้าเกิดพวกเรายังต้องเชื่อฟังพ่อแม่ถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยยังต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่อยู่แบบนี้ยังปล่อยให้ผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์เนี้ย เออมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละอย่างนี้ไง เนาะ เนี่ย คุณกับเขายังเด็ก ยังต้องอยู่ในภาวะมีผู้ปกครอง ต้องเชื่อฟังพ่อแม่หรือต่อให้อายุเยอะแล้วอะนะคะแต่วุฒิภาวะที่จะตัดสินใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่มีอะก็เกิดข้อนี้ได้ไงเนี่ยยังไป มีอะไรขึ้นมาก็ยังต้องวิ่งโล่ไปปรึกษาพ่อแม่อยู่เลยมีอะไรขึ้นมายังต้องไปวิ่งโล่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คนอื่นๆอยู่เลยมีอะไรก็ เอ่อยังแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะยังต้อง ไม่สามารถที่จะ handle นะคะควบคุมความสัมพันธ์ได้ระหว่างกันอะอะไรอย่างเงี้ย เนาะสามดาบอาจจะแบบ วุฒิภาวะทางอารมณ์ก็ไม่มีชอบพูดทิ่มแทงใจกันด้วยก็ได้ไงเออชอบพูดประชดประชันกัน นะคะ แบบมีอะไรก็แบบมักจะแบบ ตัดสินกันแบบ <coughs> ขอโทษค่ะ ทำให้อีกคนนึงรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงมันเป็นวุฒิภาวะทางอารมณ์ก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ อืมเขาก็เลยมองว่าเราสองคนอะเออยังเด็กหรือวุฒิภาวะยังน้อยนะคะเนาะเพราะว่ายังมีเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า นะคะอารมณ์ยังไม่มั่นคงยังไม่คงที่ยังชอบพูดไม่ดีปากไม่ดีใส่กันอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงอืม ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ไว้ก่อนเอะอะก็ต้องมีที่ปรึกษาคนอื่นๆคือมัน ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะเขาบอกว่าด้วยความที่เราสองคนเนี่ยรักกันตั้งแต่อายุยังน้อยๆ แล้วมันก็เลยทำให้น่าเบื่อก็ได้นะคะในบางเคสเนาะคือบางทีคบกันมาแบบสมมตินะนานๆแล้วอะเฮ้ยเนี่ยเราคบกันตั้งแต่เรียนเลยสมมตินะคะยังไม่ค่อยได้เจอโลกกว้างอ่าใช้คำนี้เนาะเนี่ยเราดีลกันมาตั้งแต่เรียนเลยนะคะมัธยมปลาย หรือว่าปีสองปีสามนะคะหรือว่าช่วงอายุที่แบบ แบบเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไม่เกินยี่สิบหรือยี่สิบต้นๆคือมันยังไม่ได้เห็นโลกเยอะ นะคะแล้วก็โหอยู่กันมาแบบเป็นสิบสิบปีสมมตินะคะมันก็โลกไม่ได้ไปเจอผู้เจอคนมากไม่ได้ไปเปิดสังคมไม่ได้อะไรมากมันก็เลยเป็นคำนี้ไงเพราะว่าเพราะว่าเราสองคนคบกันตอนอายุยังน้อยเราไม่ได้เห็นโลกเยอะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าเบื่อ พอมันเริ่มเบื่อมันเริ่มชินชาใช่ไหมมันกลายเป็นเหมือนมีความเป็นเพื่อนกันสูงเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้เออไปเผลอไผลนะคะไปเปิดโอกาสให้แบบ คนอื่นๆเข้ามาได้อะเออนะเพราะว่าความสัมพันธ์อยู่กันมานานคบกันตั้งแต่อายุยังน้อยๆแล้วก็ทำให้ไม่เห็นได้เห็นโลก น้อยอ่ะเออนะคะเนาะก็เป็นได้อ่ะ <coughs> เรามาดูความลับในใจข้อสุดท้ายดีกว่านะคะเป็นไพ่ใต้สำรับนะ <coughs> เขาบอกว่าเขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาได้นะคะ เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาได้ในวันหนึ่งนะความลับในใจของเขา คือออมว่าแสดงว่าอะไรรู้ไหมบรรยากาศโดยรวมอ่ะ ขอโทษนะทุกคน <coughs> ความลับในใจของเขาอ่ะ ก็คือเขารู้ตัวค่ะว่าเขาทำอะไรบางอย่างให้คุณน่ะ ไม่สบายใจหรือไม่ชอบใจ นะคะแล้วเขาก็ <coughs> รู้สึกผิดแหละเนี่ย นะคะบรรยากาศนะเขารู้ว่าเขาทำอะไรไม่ดีบ้างเขารู้ว่าเขาล้ำเส้นคุณตรงไหนตรงไหนบ้าง นะคะแล้วเขาก็ยังหวังนะคะว่าตัวคุณนั้นจะให้อภัยเขาได้ในวันหนึ่ง เออนะคะความลับในใจของเขานะนะคะ โอเคก็ประมาณนี้โอ้คันคอทุกคนอ่ะ <coughs> ใครสนใจจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะสอบถามหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะก็บ้านบ้านแดงแอปแดงดูใต้คลิป <coughs> รายละเอียดตรงนั้นนะคะบ้านดำแอปดำต่อต่อ หลังบ้านหลังไมค์มาได้โอ้ยไม่ไหวแล้วไปกินน้ำก่อนวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย